เพื่อนไม่เชื่อใจกันเลยวะ
ไม่ก็มันไม่น่า
Your turn
พี่
เชื่อใจให้
to ban.
ปอนผมอยากเล่น
ทำไงวะ
offlane ผมอยากเล่นซาลาด้า
เอาดิ ไม่เอาไม่เอาซาด้าเคยเห็นบ่อยเอาถ้ามึงจะเล่นมึงเล่น
5 seconds remaining.
LC
แชมป์ไอ้เหี้ยปอนมันจะพากูไประเบิด
เอาดิ
พากูไปเจอ LC
รออะไรอะเอาสิ
อ้าวแบนว่ะโอ้เสียดายจังเลยโดนแบน LC เนี่ย LC โดนแบนนะพี่ปอนผมเล่นตัวอะไรดีครับ
แล้วแต่มึงจะลองเล่น
10 seconds remaining.
ฮีโร่ตัวไหนอ่ะกูจะให้ลองดูตัวไหนอ่ะ
อ้าไอ้เหี้ย
กูละพู
10 นาทีนะ
กูเกลียด item
Move it.
10 นาทีนะกูจับเวลา 10นาที
กูเกลียดไอ item ตัวตีนมากเลย
เริ่ม
ปอน อย่าเลย
คุณต้องเริ่มทำอาหารแล้ว10
Yes, indeed.
นาที
เอาจริงๆมึงต้องได้10นาทีจริง
อดเกินอ่ะ
คือกูอะยังไม่รู้เคล็ดลับความถึกเว้ยหลังจากวันนั้นใช่ป่ะหลังจากวันนั้นอะที่มึงอะให้กูเล่นไอ้ทายใช่ป่ะแล้วพอกูเอาไปเล่นเองรู้สึกมันไม่ค่อยถึกเว้ยกดสามยังไงก็ไม่ค่อยถึกไงไม่รู้
Yes.
ให้
Yes.
อ่ะเดี๋ยวกูเป็น vision ให้มึงเองอะ พอใจยัง
ไม่ให้หวานกูไม่มีไว้ใช้อย่างนั้น
ๆไม่มันบอกว่าอีฝั่งปากหวานตรงนั้น
อ่ะมันติ๊กเขียว
ไม่มีคน
Moving.
มาเด้
แอมเบอร์
อะไรมาวะ
The battle begins.
ไม่ต้องสืบเลยตรง
Time to shake things up and see where they settle.
นั้นไปแล้วแน่ๆ แอมเบอร์กลางถูกป่ะ
ถ้าเอมเบอร์กลาง
Hmm.
ถ้าเอมเบอร์กลางอ่ะ ควีนชนะเว้ยควีนชนะเอมเบอร์ชัวร์100%
Let's roll.
อือหือ
ถ้ามันไม่เล่นควายนะ
เฮ้ยทำไมกูเห็นวอยตรงกลางวะเฮ้ย
ควายกลางวะ
เฮ้ย
ไว้กลาง
เฮ้ย ท็อปสัน เจอท็อปสันแล้ว
บอดี้บ็อกบอดี้บ็อก
เจอท็อป สันแล้ว
The earth moves under my feet.
บอดี้บ็อกบอดี้บ็อกเออเออ
ยังดีไม่พอว่ะต้อง
โอ้มันบอดี้บ็อกเฮ้ยไม่เป็นไรคลิปมันเข้าป้อมมึง สบายเออ เออ รอดีนายรอดีนาย
ตอนนี้แล้วกัน
มัน เออ วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งวิ่งวิ่งออกมาวิ่งออกมา
วิ่ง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 เข้าไปมันหลุดโลก
อ่ะอัน
Oh, yes.
นี้สบายแล้วคลิปมันจะไม่ครบ
กูยืนไปคลิปอยู่กูยืนไปคลิปอยู่ เป็นคลิปกูไปคลิป ทำไมเบลตามเขาอะเพื่อน
เออ เออ เออ
Very good.
โอ้การาเมพลาด
Uh-huh.
เอา
Radiant's courier has been killed.
เฮ้ยสวยแชมป์
เดี๋ยวลอยตัวก่อนลอยตัวก่อนตอนนี้กำลังเดินกลับแล้วกลับทางไหนนะ
Down you go.
เอ๊ะเดินกลับทางไหนนะ
ยิงแทงโก้ไว้ท็อป เดี๋ยวน็อก
ไหนนะ ต่อยมันได้ตั้ง3 หมัด
เออ คลิปสะบัด เข้าไม่ถึง เมื่อกี้ไม่ถึงมึงต้องสะบัด
ถอย ถอย
Here I'm under
คลิป
ตีมึงหลอก
เอมเบอร์ซับเหรอวะ
เออเมื่อ Support
เอ็มเบอร์ครับ
หลอกเหี้ย
คลิปตัวตีไกลคลิปตัวตีไกล
Tremble.
ให้กูทำไมไหนครับ
สะบัดสะบัดคลิปตัวตีไกล เออไป
มันมีคีย์ลัดที่แบบกดทีเดียวแล้วมันแบบเป็นการขายไปเลยไหม
มันมีแต่ลากอะลากลงขอบอะ
Yes, indeed.
อ๋ออย่างนั้นไม่โอเคถ้าเป็นฮอนแต่ก่อนมันจะมีลากแล้วช็อปมันอยู่แถวๆนี้ โอ้ยแชมป์ใส่ชาริตี้ให้ด้วยเฮีย
Yes.
คลิปตัวตีไกล
ไม่เอาก็ไม่เอาก็บอกเลยที่หลังอ่ะ
สะบัดได้นะคลิปตัวตีไกล
ไม่ถึงเหรอ
คลิปตัวตีไกล
ไม่ถึงนิดเดียว
ไม่โดน
เออ
Oh, yes.
แต่เกือบถึงอะ เมื่อกี้อุตส่าห์กดเมาส์เช็ค
บังให้แชมป์หน่อยเออ
โอเคโอเค
Fisher.
แชมป์ขอคีย์แป๊บนึงนะ
เอาไปดิไม่ได้อะไรแค่จะไล่มัน
เดี๋ยวนี้มึงดันพร้อมป้อมได้
This ground pound.
เออสวย
I'm grateful to moving.
เดี๋ยวเคเอ้ยอย่าโดนตีอย่าโดนตี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาตีกูแล้วกดใส่ต่อหน้าต่อตาแอมเบอร์เลยนะมันหมั่นเขี้ยวแล้วไอ้เหี้ย
ไปเลยต้องเอาคลิปต้องเอาคลิปยอมเสียหน่อยไม่เป็นไร
Shake it and take it. Spree.
เออ เออ มึงกดไก่รอเลยไก่วิ่งมาตรงช็อปรอเลย
ฮะ
ซื้อขวานมาซื้อขวานมา
Oh, yes.
รีซีฟอะไปรีซีฟอะ
ขวานอะไรอ๋อเนี่ยนะ
เมทิโออะ
แล้ว
เออแล้วเอาไก่ไปรอตรงช็อปอะ
Ground.
อ๋อ
อ๋อ
มันเอาไม่เป็นไรมึงไม่เจ็บมึงไม่เจ็บเชื่อกูมึงไม่เจ็บ
โอ้ยเหี้ย
เอาคลิปก็ได้
เองผิดทาง
สะบัดสะบัดกูได้กูได้ ต้องตีเสาฮิว
ถอยถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม
มันฮิวอยู่ต้องตีเสาฮิว
น้ำหมดแล้วนะ
Let's roll.
อ๋อเห็นแล้ว ไกลไปว่ะ มานาหมดว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาคลิปอีกชุดหนึ่งเนี่ยได้ละ
Move it.
โฟกัสคลิปชุดเนี่ย
อืมอืมอืม
เออ อ่ะมึงพอเห็นคลิปชุดนี้ใช่ไหมมึงปาใส่คลิปก็ได้อ่ะใส่คลิปเลย
เออ
วิดีโอ
The earth moves under my feet.
แล้วก็สะบัด
เฮียแชมป์โดนอยู่อะ
Fisher.
ต้องอันติกูเท่านั้นอ่ะอันติเปล่าแค่นั้นแหละก็เข้าคีไปควาย แค่นั้นแหละ
Dire's structures are fortified.
กูไปสุด
เออ
ไปสุดตี ต
Oh, yes.
ี ตี ตี
เอาป้อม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 ยัดป้อมเอาขวานขวานยัดป้อมได้คลิปได้ แล้วก็วิ่งเข้าไปสะบัด
ถ้าให้ไม่ได้คิวกู
เออ
Structures are fortified.
โง่เกิน จากกันนอต
กดซื้อรองเท้าใคร
อันติแล้วอันติแล้วนะจากกันนอตอันติแล้ว
ต้องถอยแล้วครับ
โอเคเออ ไอ้แชมป์เพื่อนเล่น
กูอะ
นี่
ไม่โง่เหมือนพวกมึงอะ
ลาเวทครับ สวย
นะ
I wonder.
กูอะไม่โง่เหมือนพวกมึงเนาะ
ได้แล้ว
วิ่งไงวิ่งไงวิ่งแทงเปิด
Yeah.
vision เปิด vision เพื่อน
Your middle tower is under attack.
เอาป้อมเอาป้อมดีกว่า เอากดคาริตี้ขวานยัดป้อม
โอเค
อยู่ในพุ่มไม้สักพุ่มหนึ่งอะ
Onward.
มันอยู่ในบ้านมาแล้วใช่ไหม
เนี่ยเอาขวานยัด
ท็อปสวับก็ได้ เดี๋ยวกูไป
Saving on.
ไป วางขึ้นบนไปเลย
Let's roll.
เหมือนเดิม
ครับ
โอเค
Yeah. Oh yeah.
เออ ไปหน้าที่มึง
โอเค ตายเลย เฮ้ยตายไหมเนี่ย อะไรอ่ะ ควีนฮัลโหลตาย
เอ้ยมันใครจะพิมพ์เนี่ย
เอาขวานไปยัดหน้าป้อมท็อปขวานไปยัดแล้ว กดขวานใส่ป้อมกัน
Let's shake things up.
โอ้ร่ำซ้ำ
ไอ้แชมป์เก็บหมดแน่
กูไม่ทำขนาดนั้นใจเย็นอยากให้มันได้มีของได้เล่น
Yes.
ปวดรองเท้าวีแล้วกูได้
ก็ได้
มานาเต็ม เออ อัพสองได้เต็ม
Move it.
ปั๊ม
วิ่งเข้าไปลาเวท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 ท็อปสวย สวยฮิวฮิวกดฮิวไอ้เพื่อน
เรียบร้อยตรงนี้ตรงนี้
กดฮิวกดฮิว เออฮิวฮิวเออ
สวยๆไป
สวยท็อป
ระเบิ
Here I come.
ด
สวยสวย อันนี้สวยละ
เฮ้ยธรรมดา
แทงป้อมแทงป้อมอย่าแทงป้อมแทงป้อม
ยังไม่ดึง อ้าวชิบหายเลย
เดี๋ยวไอ้คลิปโดน
Let's roll. Earth gate.
กดขวานกับคิวให้
Moving.
เอออย่างนั้นแหละเออสวยเข้าไปวิ่งเข้าไปสวัสด เออเอาสองให้เต็มเออ
ปั๊บ
สวย
เอาปีกอะ
ปั๊บ
เอามาแล้ว
ปั๊บ ไง มาฮ่าให้เลือกตีกูดีมากเลยรู้ป่ะ
กดหนึ่งให้เพื่อน กดทีหนึ่งเอามาวิ่งออกมา
เฮือ ทันไม่ได้
ไม่รอดหรอกมาแล้วดูตรง
เฮ้ยยังรอดอยู่
เฮ้ย โอ
เฮือ้
ยแมคคานิซึมเกือบมาแล้ว
Fisher.
ป้อมกลางมันจะออกยากเว้ยแต่ค่าป้อมข้างๆมันจะออกง่ายกว่า
อ่ะเก็ตมันจะเหมือนแบบว่า
Uh-huh.
ป้อมที่มันเป็นไอ้แชมป์มันโถมไปหามึง
อ่าปั๊บเป็ดแล้ว กูไม่มีบิงอ่ะถ้ากูมีบิงกูจะเข้าให้อยู่
ลาเวทลาเวท
กูมีบิงมีลาเวท
เอ็นพีเอ็นพีเอ็นพีฮิว เอาฮิวสวยท็อป
Yeah.
สวย เชี่ยเนี่ยท็อป เชี่ย
อะไร
เฮ้ยไม่ตายนะน่ะ
ท็อปท็อปข้างหลังข้างหลังช่วยข้างหลังก่อนช่วยข้างหลังช่วยข้างหลัง เออสวยสวย สวยหนึ่ง
The earth
เนี่ยท็อปมึงเอาว่ะ
ดับเบิลคิว
เย่
อัจฉริยะรองเท้ามีไหมเนี่ย
To the
เฮ้ยเอ้ย skill หนึ่ง
คนใบ้ ใบ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดันป้อมดันป้อม
ใบ้
Move it.
พยายามยืนข้างหน้าไว้ ให้เพื่อน
เฮ้ยโห เนี่ย
5 วิ5 วิถ้ามึงไม่ตายก่อนเดี๋ยวกูกดไปเอ้ยกูกดรองเท้าให้
กดแทงแทงแทงท็อปแทงนี่แหละแทงทำไว้
ไม่มีคนมาแล้วว่ะหมดคนอ่ะ
เป็นปะเนี่ย
เนี่ยมันดันยากไว้ท็อปตรงกลางอ่ะ
เออ มันไม่มีโคโนนะ เพราะมันใช้โคโนใส่มึงไปแล้วนี่แชมป์
Let's shake things up.
แต่ปัญหาคือแม่งไม่มีคนเล่นด้วยวะไปไหนหมดวะ
ทำไมมันออกเบเซอร์สองอันอ่ะ
มันโดนกดมั้ง เฮ้ยสวยสวยทีมมึงใครสวย เฮ้ยแชมป์สวย
ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว
แม่งพีเอแม่งยังไม่ถึงเลยอ่ะ
วิ่งไปไม่ทันหรอก วิ่งไปไม่ทันหรอก
วินวอล์ก โอ้คิดช้าไอ้เหี้ย
ดึงว่าไปบนเลยท็อป
โอเค
ด้านบนดีกว่า
อ๋อแม่งไม่ใช่ไก่นี่หว่าเป็นหมู
เออเออเนี่ยตัดป้อมต่อ
ตัด ไป
Stronger by an order of magnitude.
เอมเบอร์มา
ท็อปข้างหลังโดน อุ้ยสวย ออกมาออกมาท็อป
Under attack.
Your middle tower is under attack.
อ้า ระเบิดว่ะ
เล่นเยอะไปหน่อยอ่ะท็อป
เป็นเพราะกูไม่ออก ฮะ
มึงเล่นเยอะไปหน่อยอ่ะ
เออเออ
The enemy's top tower has fallen.
skill หนึ่งก่อน สี่นะ เออ กดรองเท้ากดรองเท้าวิ่งออกมากดรองเท้าวิ่งเพื่อน ออกมาออกมาเออ เออวิ่งออกมาวิ่งออกมา ค่อยออกมากดกดกดมุดกดมุด กดมุด เออวิ่งออกมาวิ่งมา
เอไม่เอาอะไรเลยวะ
มันไม่มันกลัวอะไรวะ
เฮียไม่เล่นเลย
ฮะโอ BKB มันก็มี
รอก่อนรอก่อนท็อป รอผีหมดก่อน
ไอ้เหี้ยกลัวอะไรอ่ะ คือหน้าที่ไล่คนแบบเมื่อกี้ไม่ใช่หน้าที่กูใช่ปะต่อให้
ไม่ใช่
รู้ว่ามันอยู่ในป่า
เออ
ตาย
กูไล่ฆ่า carry ให้
ดันมาดันมา
อืมเพลิน อ๋อไอ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god
หาย
โคตรเต็งกับเอเลยไอ้เหี้ย
นี่ไง
นั่งยิบหาย
พอ
เฮ้ยพีมึงเล่นมันอะ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่บอก
โคตรงั่งเลยอ่ะ
ให้มันโดดหามึงอะให้มันโดดหามึงสู้ได้สู้ได้ให้มันโดด กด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 คิว ลาเบดลาเบด
ไอ้โอ้โห
ไปฮุดอย่าตีเลย ต้องถอยแล้วต้องถอยแล้ว
งั่งเลยเนี่ย
มีวาร์ปปะกดวาร์ปเลย
มี
วาร์ปเลย
เอาเลย
บายกลับไปเกียร์เจ้า
มึงพิมพ์บอกมันก็ได้ว่าใจเย็นแบบค่อยๆพุทเข้าไปเหี้ย
ตามแล้วนะข้างล่าง
คนหนึ่งเอมเบอร์
อยากได้บิงเอาหลบไปป่าจังเลยวะ
Let's shake things up.
ไอ้เหี้ยพีเอมันวิ่งเข้าไปอย่างนั้นมันจะ
เออ
ซูเปอร์แมนอีกแล้วเนี่ย
ฮะสตานิกเหรอ
แม่มันออกดูดเลือดเด็กมาฟาร์มก่อน เดี๋ยวมันขึ้นเดโซ
ปะกูหวาดอ่ะบาดกูไม่เคยพังอ่ะแต่มึงหวาดที่อะไรก็ไม่รู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยท็อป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 
ทุ่มทุนสร้างสัตว์สัตว์
ฮิวฮิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตกเหมือนกัน แต่กูได้ซับเขา
ได้ไหม
Very good.
เออเออกูก็สภาพกูแทบจะเป็นซับอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยทำไมมันเล่นอย่างนี้วะเห็นแล้วมันขัดใจกูมากเลยวะ
ขัดใจจริงขัดใจจริง คือรออย่างเดียวอ่ะรอไม่รู้จะรอเหี้ย อะไร
Your bottom tower is under attack.
จะทำไงแล้ววะ
จำข้างล่างมีเว็บแต่ว่าไม่ต้องมานะป้อมมันชน
Let the earth quake.
ไปกูจะส่งตัวปลอมไปไม่ได้ไง
ได้
กูรวยอ่ะช่วงนี้กูรวยอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเห็น item มันแล้วกูขัดใจอ่ะ เราจะเริ่มแพ้แล้วไหมเนี่ย
ใช่
กูได้กลิ่นตุตุของความโง่ของ carry เนี่ย
ใช่ต้องรีบ
This should make my life easier.
ดันแล้ววะ ไม่ก็ต้องโลชาเนี่ย
ไม่มันก็จังหวะมันได้โลชาหลายรอบแล้วกูดูได้ตลอดหนึ่งตัวหนึ่งตัวไอ้เหี้ยแต่แบบ
เออ
เอาอะไรเลย
Let's
แกก็รออะไรวะ
ปูนพร้อมก่อสุดรอพร้อมยัง แม่งเอ้ยมึง
Moving.
มึงลาก
คือมึง คือมึงเห็นป้าช็อตที่มันจะเข้าไอเดฟเพจอะ คือมันกด wind walk ถูกป่ะแล้วมันเดินอ้อมข้างหลังก็จบแล้วป่ะ
เออ
แม่งยืนแบบจะให้กูเปิดลาเวทให้เว้ย
Oh, yes.
มึงลากเส้นได้ปะลากเส้นว่าแบบชี้ไปป้อมล่างอะไรอย่างเงี้ยให้น้องเข้าใจง่าย
Forward. Payday.
ไอ้เหี้ย
ๆน้องอาจจะเป็นคนโง่น้องอาจจะไม่เข้าใจ บวกแล้วน่ะท็อปบวกว่า
แชมป์เปิดได้แล้วมั้ง
สวยสวยสวย
โอเคโอเคถ้างั้น
Power to it was your own damn fault.
โอเค ถ้ามีคนมาเล่นกับกูอย่างงี้
Oh, yes.
แชมป์
ไม่กูอยู่ใกล้ไอ้เหี้ยนี่กูจะรอเล่นกับไอ้เหี้ย มันจับให้กูตายได้หนึ่งตัว
Onward.
ดันเลยดันเลยท็อปอยู่บนสอง บนสองบนสอง
Oh, yes.
ดันเลยกูอยู่ กับมึงกูอยู่
เก็บขวานไว้เก็บขวานไว้ใส่ป้อมเลย
Let's roll.
โอเคโอเค
หน้าป้อมเลย เออ
คือแบบว่าไม่ต้องบ่นว่าทำไมวอร์ดไม่ได้เหี้ยแม่ง
อืม
วอร์ดแบบนี้เหี้ยวอร์ดไม่ได้
จะร้อน โอ้ my god
สอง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 
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่ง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 
หนีเลยหนีเลยถ้าฉุกเฉินเดี๋ยวกูกดเอาเวทเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงได้วางมาหมดเลยมึงได้วางมาสองตัวถอยก่อนถอยก่อน
Moving.
อ่า
มึงได้วางมาสองตัว
Yes.
เอาได้นะ
Let's shake things up.
เออ
เอาได้นะ
มันคิดมัน ไอแชมป์อยู่ข้างหลังมึงป่ะน่ะ
แล้วมึงไปเล่นเฮ้ย
Forward.
เฮ้ย
ฟาร์ม
Radiant structures are fortified.
TA คืออะไร ฮะ พาอะไรพาชื่อ โอ้
โอ้ยกูเห็น
ยเหี้ยหงุดหงิดโว้ยแม่งไม่กด
PA แล้ว กูท้อใจว่ะ
skill สองด้วยแล้วแม่งฟาร์มอย่างช้าไอ้เหี้ย
อย่านะล่อล่อล่อ
Yes.
ต้องดันต้องดันเข้าไป
ทางไปแล้ว
Base and tremble.
ท็อปมึงต้องดัน
ใช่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 เดี๋ยวกูดันให้
Very good.
อุ้ยอันนี้ของดีมึงเหมือนกัน
Let the earth quake.
ดันบนนะ
มันเอาไปใช้ปะ
เออไม่เป็นไรรีบดันเลย
I don't see enough.
เฮียก็มีคนวางไปข้างบนคนหนึ่ง
Seek it and take it.
ได้ปะเนี่ยข้างบน
Here I come.
ไม่ได้น่าจะไม่ตาย
ตาย จะไม่ตาย
เออโอเค
อืม
ไปช่วยมันไว้เยอะแล้ว
ประมาทประมาท
ช่วยมันจน
ปึ้งปึ้ง
ของไป
ปึ้งเฮ้ยมาคุมไอ้ท็อปไปดิไอ้เหี้ยแม่งกระจายกันฟาร์มอีกแล้วเหี้ย
มีของแล้ว
Fisher.
อยู่ใกล้กูอยู่
มันจะเอาโลอ่ะ
Yes, indeed.
เออ
ปลาใส่ป้อม
โอเค
Yeah.
ท็อปไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องวิ่งเข้าไปไม่ต้องวิ่งเข้าไป
กูลาเวทแล้วกูหนีเลยนะ
Uh-huh.
กดสะบัดสะบัด กดไปสะบัดเออ
เออให้มันจ่ายไปให้มันจ่ายไป
เมื่อกี้ มึงเข้าไปลึกเกินมึงเอาตัวไปโผล่เข้า
Roshan has fallen to the Dire.
Oh,
เอาโรชานกูเลยต้องมาอยู่กับมัน
แล้วมันได้ยังอะโดนทาง
ได้ดิรออะไรได้เฮียนี่ด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
มันลง skill กับกูหมดแล้วอะไอ้
Base and I'm under attack.
แจ็คเกอร์นอตไม่มี ulti นะ
สวยสวย
แต่โคเอ้ยแต่โคนอตจะมีโคโนนะ
คนนอตตายไปแล้ว
เพราะว่าโคนอสมันงั่งๆอะ
ไม่มาโดนซีซีหนักมันเดินไปไหนไม่ได้หรอกโดนทั้งจับโดนทั้งสตันกู
อืม
Moving.
มีสองอย่าง
Dire's
มันออก
อันนี้
structures are
มันออก BKB
คือของ item
fortified.
ยังดีกว่าไอ้เหี้ยบอยอ่ะ ใครยังไม่ออกก็โดนเรื่อย
อืม เดี๋ยวก
Your top tower is under attack.
ู
Onward.
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ค่อยมีใครมาเล่นกับกูเท่าไหร่
ไม่ มึงต้องไม่ลึกมากไงกูไปไม่ได้ไง ป่าต่อ
ๆวิ่งไปกดขวานเลยไหมวิ่งไปกดขวานก่อน วิ่งไปกดขวานก่อนไม่ขวานใส่ป้อมดิ
เออเออใช่ใช่กำลังเดินไปกำลังเดิน
ป้อม วิ่งไปเลย เออเออ
เรียบร้อยระเบิดอีกแล้
The enemy's middle tower has fallen.
ว กดไว้เทพเลย ยังไม่มีแชมป์ BKB ไม่มี
กูถามจริงเด กูถามจริงเดถามเว้ยถามจริงเด ถามจริง
The enemy's bottom tower has fallen.
ต้องไปละ ต้อง
Your bottom tower is under attack.
กูอยากได้บิงว่ะ กูรู้สึกว่าถ้ากูมีบิงกูจะสามารถแบบทำอะไรได้มากกว่านี้
เออ
Yes.
ก็บินไป
แต่เมื่อกี้บอกให้กูบอกเฮลเบิร์กมันใช้ skill ไม่ได้ใช่ไหม
ตีไม่ได้บอยตีไม่ได้จักรนอตตีไม่ได้
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่มึง
แม่งเอาอีกแล้วว่ะ ตัวจริงอยู่นี่ปะ
วิ่งไปกดทีวีเพื่อนฮิวกลับไปฮิวกลับไปฮิวกลับไปคือว่า
สวย
เออ
สวยอยู่
Yes.
เออ
ดูสวยเยอะสวย
ต้องมาดันเวฟอีกแล้ ว
Under my feet.
ต้องพยายามกดคิวกด ไว้อย่างเงี้ย
Let's roll.
ให้เพื่อนบ่อยๆเพราะว่ามึงเป็นตัวออร่า
อืม ไม่กดได้ไหมแบบไม่ชอบไม่ชอบขี้หน้าไม่อยากกดแม่ง
ได้ได้ได้
Move it.
กดคิว
Pound. Earth gape.
กด ได้ปะ สะบัดสะบัด สวยครับ สวย สวย
Radiant structures are fortified.
อ๋อฮะ ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงจะโดนสวนระวัง เรทิโอสวยครับ สวย
Quake and crack.
ปลอมตัวปลอมหมดเลย
The enemy's middle tower has fallen.
กดฮิวให้เพื่อน โอ้
มาเด็เข้ามาเด็ เข้ามาเด็ อืมลึกเกิน
ไม่เกินความสามารถเพื่อน
ลาเวทท็อปท็อป มึงมีลาเวท
เอาเลยตามสบาย ทำแบบไหนทำแบบนั้นตามสบายเลย โอ้งั่งเกินอ่ะวอยอ่ะ
เออ
แบบ
เมื่อกี้ถ้ามึงกดลาเวทก่อนหน้านี้ลาเวทโดนสามตัวสวยเลย
อืม
The enemy's middle barracks has fallen.
ยังไม่ ได้มองเลยว่า มัน cooldown มาแล้วเว้ย
The enemy's middle barracks has fallen.
No one sees an earthquake coming.
กดฮิว
จะได้เอ็กโคสแลมสวยๆรอบหนึ่งก็โอใจแล้วไอ้เหี้ยแบบเกมนี้
Dire structures are fortified. Radiant structures are fortified.
เพิ่งมาเล่นตอนจะจบเกมไอ้เหี้ยพีเอ
คือทีมเราแม่งตีเยอะจริง PA แม่งยังไงก็เกิดไอ้เหี้ยถ้ามันเข้าไฟท์อ่ะแต่ตัวหยุด เอาอะไรเยอะแยะ
The enemy's middle tower has fallen.
แต่ตัวหยุดให้งั้นเลย
ไม่ต้องมาพูดเลยพีเอไอ้เหี้ย
Enemy's middle tower has fallen.
เหี้ย
มึงเพิ่งมาสร้างประโยชน์ตอนจะจบเกมไอ้เหี้ย น่าจะปล่อยมันตายไปเนาะไม่น่ากดของใช่ไหมปล่อยแม่งตายในป้อมไปอะ
Onward.
จักรนอตอ่ะสงสารจักรนอตอ่ะจะเล่นดียิบหาย
เหรอ
เออจักรนอตเขาอ่ะ
Dire victory.
เล่นดีนะมึง
ไม่รู้อ่ะ
รอเก็บตัวอย่างดีเลย กูว่ากูเบื่อไอ้เหี้ยนี่วะอะไรก็ไม่รู้
ไหนไหนแม่ไหนพ่อมึงอะ
เอง
ตัดด้วยนะอันเนี้ยตัดด้วยนะ
มีอันไหนน่าลงอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อน
ตัด ตัดไอ้ไหนแม่ไหนพ่อไปด้วย
เกมแรกน่าจะน่าลงกว่าอี้ support VP คู่เลย